Cat Sitter ตอนมาทำความรู้จักกับปรสิตในแมวกันเถอะ เห็บพบได้ทั้งสุนัขและแมว มันจะดูดเลือดทำให้เสียเลือดเรื้อรัง ทำให้เกิดภาวะโลหิตจางและพยาธิในเม็ดเลือด หมัดพบได้ทั้งสุนัขและแมว มันจะดูดเลือด เป็นพาหะของพยาธิตัวตืดและพยาธิเม็ดเลือด สามารถกัดคนได้ทำให้เกิดอาการคัน ไรหูพบได้ในหูชั้นนอก กินไขมันและเศษผิวหนังทำให้เกิดอาการคัน ถ้าเกาจะเกิดอาการบวมแดงและอักเสบได้ ไรขี้เรื้อนแห้งพบได้ในบริเวณผิวหนัง หัว หน้าและใบหู ทำให้เกิดอาการคันและโรคผิวหนัง บางตัวอาจจะทำให้ขนร่วง พยาธิปากขอพบได้ในลำไส้เล็ก ดูดเลือดในลำไส้ทำให้เกิดภาวะโลหิตจาง และอาจทำให้เสียชีวิตได้ พยาธิตัวตืดพบได้ในบริเวณทวารหนักและอุจจาระ ทำให้เกิดภาวะคัน ถ่ายเหลวผอมร่างกายทรุดโทรมเนื่องจากพยาธิแย่งสารอาหาร พยาธิตัวกลมมักพบในแมวอายุต่ำกว่า หก เดือน ทำให้เกิดภาวะผอมพุงป่อง ถ่ายเหลวอาเจียนและเติบโตช้า อาจมีการอุดตันในลำไส้และทำให้เสียชีวิต พยาธิหนอนหัวใจมียุงเป็นพาหะ ทำให้เกิดภาวะทางเดินหายใจ ไอหายใจติดขัด หัวใจวายและอาจทำให้เสียชีวิตกระทันหันได้
ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของ Cat Sitter ด้วยนะครับ